ก็ต่อไปเราจะมาสร้างฟังก์ชัน save ให้มันนะคะ มีฟังก์ชันโหลดแล้วก็มาที่ฟอร์ม 1 ที่เป็นโค้ด สร้างฟังก์ชัน save ให้มันซะ นี้ เปลี่ยนชื่อเป็น ฟัง save ในฟังก์ชัน save มีอะไรบ้าง ฟังก์ชัน save จะมีส่วนที่เซฟข้อมูลลงไปใน Database ก็คือในหน้าตารางข้างหน้าเลยนะคะ แล้วก็เซฟข้อมูลลงไปใน Standard Doc อีกที มันจะมีเซฟอยู่ 2 ส่วน ก็เดี๋ยวจะก๊อปโค้ดวางเลยนะคะ โอเค ก็โค้ดตรงนี้ ตรงนี้ทำไมถึงแดง แดงเพราะว่าเรายังไม่ได้ add reference ของ NetWeaver Database กับ Connection Server นะคะ ก็ไปที่ App Job Add Reference คลิกขวา Add Reference ไปที่ Browse แล้วก็เลือกออกมาก่อนนะคะ จะมาที่ Management V1 DLL Connect Server แล้วก็เลือก 2 ตัวนี้มาเลยนะคะ แล้วก็โอเค มาแล้ว หายแดงแล้ว เหลืออะไร ตรงนี้มันจะ alter XML โอเค มันจะเอาตัวที่เรา map เข้าไปเมื่อกี้ mapping control เมื่อกี้ค่ะ map form กับ standard doc อะก็จะเซฟ เสร็จปุ๊บ ตัวนี้จะเป็นตัว connection กับ database ที่เป็นหน้าตารางข้างหน้าค่ะ หน้าตารางข้างหน้าเลย ตัวนี้ ก็ดูว่าเบสเราอะมีอะไรบ้างที่จะให้โชว์ ก็เปิดดูในนี้นะคะ inetpub ตรงนี้ มีอะไรบ้าง มี name position salary create date create by นะคะ เราก็ copy มาเลย ตรงนี้มี name อะไรอีก position Salary create date แล้วก็ create by นะคะ เราจะเซฟข้อมูลให้โชว์ในหน้าตาราง โอเค name เนี่ย เราเอามาจากไหน เราเอามาจาก tb name ก็เปลี่ยนตรงนี้ซะ tb name dot value คือเราจะเอาค่าใน text box tb name เนี่ย มาเซฟใน name position ก็เหมือนกัน ก็จะเป็น tb position dot value salary ก็จะเป็น tb salary dot value ส่วน create date จะเป็นฟังก์ชันของ date time นะคะ นี้ create date เป็นฟังก์ชันของ time ที่มาจะเอามาจากเครื่องเรา ก็จะใช้รูปแบบนี้ จะใช้รูปแบบนี้ date time dot now to string แล้วก็จะมี dd คือวัน mm คือ month แล้วก็มันเดือนนะคะ แล้วก็ yy คือ year ส่วน create by ก็จะเอาค่ามาจาก user ที่เราล็อกอินเข้าไปค่ะ อย่างเมื่อกี้ เราใช้ admin login ถ้าเราสร้างฟอร์มขึ้นมาแล้วเซฟ create by ก็จะเป็น admin โอเค อันนี้จะเป็น dot cement dot user นะคะ ที่เราได้สร้างไว้ โอเค อันนี้จะมีวงเล็บอีกอันหนึ่ง แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็น username พอดีชื่อที่ตั้ง user มันไม่เหมือนกันเลยต้องแก้นะคะ ตัวนี้จะเป็นตัว connect server connect กับ user ที่เราได้ล็อกอินเข้าไป แล้วก็อันนี้จะเป็นส่วนของการเซฟ standard doc นะคะ โดยใช้ฟังก์ชัน insert data ตัวนี้ ก็ ถ้าเกิด command เป็น new คือถ้าเกิดว่าเรากดสร้างใหม่สร้างฟอร์มนะคะ มันจะเข้ามาเซฟ ก็คือ insert โอเค ตัวนี้มันแดงเพราะเราไม่ได้ใช้ชื่อ connect นั้นนะคะ เราจะใช้คำว่า str connect ส่วนตัวนี้ ตัวนี้เราก็จะใส่เป็นชื่อ database เรานะคะ จำได้ไหมคืออะไร จำไม่ได้ก็ไปดูในนี้ ไดซี ย้อนกลับไปตัวนี้ app job test นะคะ table name ก็เป็น job table test โอเค เรียบร้อย นี่มันก็จะเอา str doc ที่เป็น standard doc นะคะ มาเซฟ insert เข้าไป โอเค มาที่ design แล้วก็ ดับเบิลคลิกที่ปุ่ม save แล้วก็ใส่ฟังก์ชัน unsave เข้าไป แล้วก็ต่อไปที่ปุ่มปิดนะคะ เราก็จะใส่ this dot close อันนี้คือฟังก์ชันปิดฟอร์มนะคะ โอเค save build แล้วก็รันดูนะคะ ค่ะ เปิดมาก็จะได้แบบนี้ก็เข้ามาปึ๊บ แล้วก็สร้างใหม่ โอเค ลองกรอกเข้าไปเป็น นายกอายุ 22 เงินเดือน A ลองกรอกมั่วๆไปก่อนนะคะ บริษัทกบริษัทขอ ก็ นี่ก็เป็น Data Grid View ที่พี่เขาได้สร้างไว้ให้นะคะ คือเราสามารถเพิ่มแก้ไขแล้วก็ลบข้อมูลได้เองโดยไม่ต้องไปเขียนโค้ดในการเพิ่มแก้ไขลบอะค่ะ เฉพาะส่วนของ Data Grid View ลองเซฟดู อ๋อ ไม่พบชื่อ โอเค เจอ Error อย่างนี้ ปิดเข้าไป Job Test นะคะ เราใส่ตารางผิดมันเลยไม่เจอตารางเมื่อกี้ รันใหม่ รอบ โอเค ใส่ข้อมูล test ไปก่อนนะคะ save โอเค save เสร็จเรียบร้อย มันก็จะ refresh แล้วก็โชว์ให้เราทันทีเลยนะคะ นี่ ก็มาดูที่ พับลงไป กลับมาดูที่ตรง inetpub ค่ะ เข้าไปจะเห็นว่ามันจะสร้างโฟลเดอร์ขึ้นมา1โฟลเดอร์ ก็คือโฟลเดอร์ของ Standard Doc นั่นเองนะคะ จะเห็นว่า XML ที่เป็น Database ที่เป็นตารางอะค่ะ ตรงนี้ นี่เราเพิ่มส่วนของการเพิ่มเข้ามาเมื่อกี้บันทึก1ครั้ง มันก็จะเพิ่มลำดับขึ้นมา1 อันนี้คือข้อมูลที่ใส่เข้าไปใน base ตัวนี้ เดี๋ยวนะคะ นี่ เนี่ยค่ะ ข้อมูลจะมาเก็บในนี้ แล้ว ID 1 เนี้ย ID 1 เนี้ย มันจะไปสัมพันธ์กับในโฟลเดอร์ 1 นี้ ก็คือไฟล์ 1 ไฟล์ 1 คือไฟล์ standard doc ของ ID 1 เมื่อกี้ นี่นะคะ แล้วข้อมูลที่เรากรอกไปอ่ะ มันอยู่นี่ นายก 22 อันนี้คือแบบ fix ส่วนแบบ sequence อยู่ตรงนี้ ข้อมูลจะมาโผล่ใน tag item นะคะ เรากรอกไป2ครั้ง มันก็ขึ้นบริษัทกบริษัทขอตรงนี้ มันก็ทำงานอย่างนี้เลยค่ะ ถ้าเราสร้างอีก row นึงขึ้นมา จะเกิดอะไรขึ้นก็ลองสร้างดูนะคะ โอเค ทีนี้เราสามารถสร้างได้แล้ว ปุ่มปิดก็ปิดได้ แต่ว่าเรายังไม่สามารถแก้ไขข้อมูลได้ ทำยังไง ไม่ยาก